สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม1ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 123 นะคะ แบบฝึกหัดบทที่ 4 การวัดน้ำหนัก แบบฝึกหัด 4.1 การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ข้อที่ 1 นะคะ โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนัก มาทำข้อที่ 1 นะคะ จากภาพนะคะ เข็มจะชี้เลยเลข 1 มา 2 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เข็มชี้เลยเลข 2 มา 5 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เข็มชี้เลยเลข 1 มา 7 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัม 7 ขีดค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ เข็มชี้เลยเลข 2 มา 8 ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ ต่อไปเปิดไปหน้า 124 นะคะ ข้อที่ 2 อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ ข้อที่ 1 นะคะ ฝรั่งหนัก มาดูรูปภาพนะคะ เข็มชี้เลยเลข 3 ไป 1 2 3 4 5 5 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นฝรั่งหนัก 3 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ผักกาดขาวหนัก มาดูรูปค่ะ เข็มนะคะ ชี้เลยเลข 1 มา 1 2 3 4 5 5 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นผักกาดขาวหนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มังคุดหนัก มาดูรูปค่ะ เข็มนะคะ ชี้เลยเลข 2 มา 1 2 2 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นมังคุดหนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ มันเทศหนัก ดูรูปภาพนะคะ เข็มจะชี้อยู่ที่เลข 4 พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันเทศหนัก 4 กิโลกรัมค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ลิ้นจี่หนัก มาดูรูปนะคะ เข็มชี้เลยเลข 1 มา 1 2 3 3 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นลิ้นจี่หนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ น้อยหน่าหนัก มาดูรูปค่ะ เข็มนะคะ ชี้เลยเลข 2 มา 1 2 3 4 5 6 6 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นน้อยหน่าหนัก 2 กิโลกรัม 6 ขีดค่ะ ต่อไปมาดูหน้า 125 นะคะ ข้อที่ 3 เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนด ข้อที่ 1 นะคะ แครอทหนัก 1 กิโลกรัม 4 ขีด นักเรียนต้องวาดเข็มนะคะ เลยเลข 1 ไป 4 ขีดค่ะ เรามานับนะคะ เริ่มจากเลข 1 นับไปอีก 4 ค่ะ 1 2 3 4 เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็วาดเข็มชี้ไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ชมพู่หนัก 3 กิโลกรัม 8 ขีด นักเรียนต้องวาดเข็มนะคะ เลยเลข 3 ไป 8 ขีดค่ะ เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ เริ่มจากเลข 3 ค่ะ นับไปอีก 8 ขีด 1 2 3 4 5 6 7 8 นักเรียนก็วาดเข็มชี้ลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ส้มโอหนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีด นักเรียนจะต้องวาดเข็มนะคะ เลยเลข 2 ไป 2 ขีดค่ะ เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ เริ่มจากเลข 2 ค่ะ นับไปอีก 2 ขีด 1 2 เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดเข็มชี้ลงไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ แตงไทยหนัก 4 กิโลกรัม 9 ขีด นักเรียนจะต้องวาดเข็มนะคะ เลยเลข 4 ไป 9 ขีดค่ะ มานับกันเลยนะคะ เริ่มจากเลข 4 ค่ะ นับไปอีก 9 ขีด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดเข็มชี้ลงไปค่ะ